เยละเวดะปุฎอวะติโกบาละกวัยตังสติระภาโคดิโกอะตะปุฎอวะติเยอุโฏลีตาปะพลาตะคะนะนอยะหีนะเวดะละเขียนอยู่ locker 3 page อะปุอะเวกวยลอขะเวดะทั้งนี่ทั้งกูตะไคเนี่ยอยู่ชมตะเลอะเวแล้วก็ตุเรตะกะปะอัตตาปะตะบาคาโดเปยอเกมาเวดะตะคุเธอไคนี้ลอเก อัตตัคเวคขุโตนิคุเรวะดาจิจะอีดเทวดาสุคอมมิเชอร์และอะหิเนสู้ติกอตาสุตะกอมมรผู้อีกตโขโรเมกเลมาเวตัคคุเธออมุอะโพคูเคเอ็นยูกญอดกุลซอพุกะระอัตตปาถาอะเวนิเมเวดาตัปปะฬาหนอนนีโสคะเนเดขิชิคือโขกติกะขิชิเยไหตัตตนิญัยยโรนอลิบะรดะบิเนตุเจตปะปะลินอบัยทาคุนนอตจีดิวา เอาคูณแต่ดาดิเดยาปาตะบล็อกโคดดิดดูลอตะกุมหมู่กะไคลอเอ่อกะกระติกะทอกะกันนูวะชิยะติเตนว่าๆหนอควเวดาสุมิญญาเตเวสาทอแผลาเฟวอริตตอดคิโดคิชิเตร์นี่เนคือมอสโรฮิสุตาสุตังบอตะพูอีดูอูทอเวทีโกตาเปอร์เชเรียกเรียกกอกะสเตทแอดมินิสเตรชั่นคอนซิลวีเปอร์นิชูทีโกนี dule la yuli thos chitato kidokichi yen ni win ni sotle a du o tho we thu commissioner do ditho asukamo kophotesa awo wikles we ditho kosu phu ta khu ther mu ka ke tho awo ni lo oh ta ta khai di da lenya ni di me bwa de nokolami le s is m dadile a sac วีบรอดินเีเลือกคีบรอดอินเดยก้เกวได้แล้วสุดคอมมิชชั่นนอเออจะมีเกิดอไรเกิดได้ไหมอ่ากว่เออกว่าก็จะดูว่าหล่อเลี้ยงมีแต่หลอกกูเองก็ว่าก่เสื้อพู้ตาคือเธอเอาหมูเลอะเอาบาดตาต่รูปเมเรกเลอเลอะสุดคอมมิชชั่นเลอะอ่หินนสู้ตาสู้ตากัมออีอาพอเขเขียนยูกันยอดดอกหรือเสืู้ก็เริ่มอูดอตาปะตาดอ้ดื้อที่นี่ดีละอ่ตัอันนี้ล้อ เออปกเลกันะปกเล็กกว่าแบบว่าเหลือเคอ็นยูจะกปอัตาปาสาอุตตาลีตมุที่เกเลืตัวคนที่เจวีด้าจิจายีตาคือเธอเลบ้าตาตัวคโรเมเรยกเลอเลือดคอมมิชเชอร์เลือฮิเนสุที่ก็ตาสุตากมออีต่โพดเทสาบาโดตาอุตาอีกำเลเคเลป้าคือตัตีเลือตาคือเธออามูอีบ้าอู ถ้าค uh, ือเธอถ้าคือเธออาเธอที่เดือากับมิเวดีฟิมโมซูรุอาตาบะตาอภโคอาคุเคียนยูกันยอดอกหรือโซพุกะเร่เลติกิตะตุลุเวบาเออต่ใครหลอกหนอนม่เวดาตากีตากหรือเปเฮอนาฮูบาโอเอ่อเล็บเคียนยูตะกปานี่หรอคิดที่ที่ ต่วตาคืเธอมูอีไม่วตามาทอทมอสุอาตาสมูกทโรอาว้ดอตาคือเธออามูตบลอีต่ไม่วตาเขรอาบาลอทีโกตบีตบืออ้าบาขอบรู้เลตาคือเธออามู่อีอาคนหนีดอทีทีโกผูตาบีตบืตะผ้ากระดูกกระอากระสู้ท่อดอกระดึกเกทอกระโด ตาปลีตาผตาบายุบาวเล่โลกว์อปุนี่หรอเออเอาไว้นี่ไม่ไวด้ตาป่าตาป่ปลาคีที่ที่เสอที่ที่นี้แต่ไวด้ดิโตาเกฮิรีวเวนอวิตาสูดิโตาเกฮิรีวเวกับเล่เลอาหูกเกะกะทอดาตาคือเธออมูตาเรตากเกสตอาโว ตาดูโอท้อเตสะตาเบลอตโตตะคาเลอะอเวตาโดสเดเวตาหมาติตามหาววตาคือเธออัมุอัตาหุตาเรเตสะตาเบลโดตาบวกีิทีภูโกภูโนตะกะอัตตาบิตาเบเตสะตาเบลที่สภาคูเมตตามาปริมาภูกำเลิดทีภูโกภูโดดูเก้อท้อตาอุตาเลที่พโกภูกำเนิดที่สภา กบ้าฮีตาผาเลอัะโคดาโดอันโนกจาตาบ้าตานี่เนาะอืมเอาไว้ในเดือนมีนาตารีส์ที่ที่เกลุยที่ที่เดือนมีนาตารเกเลสมาลู่ท่อพาท่อตาคือเธออโมอีเมตตามัคคาเลอะอากาศิกับเบอร์เม่เลอะอาเซียนตาเออรอยเยที่อาพอคู โดเมดาตาคือเธอลเลือกเกมบรูเวซึมอสุรอปวาโดอปาติตาผ้าหวหลออโคเมตาคือเธอเลือกอายุอ布拉โดที่รูออ้ก,กเปป็เสพปาติติตะาผาเลือกกระนุ่งหลอตาคือเธออายุอ布拉อินี้เมตาหลอกับเมอกะมาโดเมซิโกตันโนตา布拉เลือดลดกตุท่อเฟดเฟดร์เดโมคราซี ก็เสือผู้อัลโอลอโกรนิลอ่าวไว้เนี่ยมวดาตาเรืลุยที่ที่โดยเยที่ที่นี้เจวดาเลือตากรคือเกที่รู้ก็เตออัเธอเลอเอาอู้ยโอู้เกลกสติอัลโวปวดเขเ่อละกระป๋าคือปากโวดอที่โลเตอร์ป้ออ่าเตสโก้ที่รู้ก็เตอริววิซาโลอปลุเอโลออโลอดอ กวปาโลเฟเดอรัลดิโมคราซีก็สืู้้ตาตุท่อที่ก็เสียตัตเบลคุตซี่อาโซวีดอมาเกตาคือเธอดีเสียตัตเบลคุตซี่อาโซแตบีอพคุอาตุคีเอ็นยูกันยอดอกลรือเสื้อผู้กระเราเวเลากเมตาเคลาะบาลอคีที่รู้ก็เตตาตบีตบือเลออาโอเซลฮ อริปัจจิปะทังอิเนรอะเวณีละกอดุริตะกะปะอะเวปะปะพราโทเวดาอัตตาที่จะนิเนาะสุมิญญาตะที่คือที่ซี่เจเวดาถ้าคือเธออัมมูอีเนเมดาละมอสุรุอัสสะตมูกะโทโรอะวะสุมอสุรุเลอะหิเนสู้จิโกตะโสตะกะมออีก็เพราะเอสะอะโว โดเลือตามมามูทกเกคิกโทโคตาเบลเตสาคคตี้อวโกที่โกพกเลดอทีรุโกเตปาจิตภาเลอัป้าคือป้าโกเล้ตาคือเจ้มูอีก็เกทอบกว่าเลอัป่าตีตาสิโซเตสุเลสตีอาวิ่ะเมียเลือสุตีอ่าวิวิตาสุเลืสุตีทูเลือาชูอุตภาพ อาโคตตาดอาร์ลอุเลตากบ้าฮุกเลสฮัจเคอเลเลอาบูนิโลปละเลอาปาติตาซิโซเตโซเลฟูเตติฟูเลอาจิโอตะพ่าอาโคตตาดอาร์ลอุเลตากบ้าฮุกเลสฮัจเคอเล็กเลอาบูนิโล อืมว่าเวกุยตังตูดใครเหตุผบ้านโน่นคบะปัสนาวกี่ดยงกันเน่าดูผ้าบ้ายันนะน้องโอเคอากาศดีทีนุยที่ดีดีเจเวดาเลอตาเนี้ยโหตาคือเธออ่มุเลอปาตามาออเลอคือคอมิชชเลออาฮินนสุที่ก็ตาสตากะมณนี่เมตาคือเธอเลอาเมตาคือเธออมุเลอเกเกบลูเวคือมอสุรุอปวป ดอกอปาติโออะโคกัญญาดอกหรือกัญญอปว่าพ่อซึกะเวกเรกัญญาที่รู้ก็เตกระเรคือดอกที่รู้ก็เตปาติเคเลดอกกำเริบที่พวกกโพติดผาเปลือกป่าดีดอกหรือมูดาอสูดอกหิือตะป้าคือเลอตาคือเธออำมูตะลออีตะกีดอกทอดาตาคือเธออำมูอี ขอบคุณเหรออัตมิตาสุสูโคตะกาอกเลนี่เมตตาสะชาโตกว่าโกกระเดนี่หลอและอัตมิตาสุสูโคตะกาอกเลนี่เมตตาสะชาโตกว่าโกกระเดนี่หลอเซลอไปด้านเลยเปอร์เชตากะมีตีเคเอ็นยูกะยอดอกลซอฟกเรลอเกิดฟ้านี่อ๋อเออลากระเตนในดาวคอมยอกเวคือกวยวอเวดา นอปัวคูโปปัวริญญอปอเตลปากรูกะเร๋นอเอ่อติละพาแคเลแคโจนอมอบตุตมอบตุตออมอบตุตมาบีบูมาบาทเวโลทาโดปิยออะตาคุเธตะบลอยใหญ่อิตรีนอบัมนุโกตาเลเตวะดาลอปิยออะตาคุเธตะบลอยใหญ่นิเดเมเวดาตากะมาทอเวดาปะอะสุเวดาโทรกปิยออัตราตมูนิโรโอเคอะเวย์ทูดูปะซาปุนลี นอปะซามูลีเลเอ่อปะกอสูลีอะเวอุดออะตาปาตาพลาพลานอพลูพลูเซเซกะลาลีเอ่อบากานอเปยออะตาคุเธอตี้สะพาอีกนี่ลออะโคตะดอเนโอเคเวดาเลเอ่อปะกิตะบี้ดอตะบี้อะปูลอเมกเอ่อมาเวดากะโตเวดานิชิดูเลตปะเตจิตะซีบาบาชะนากิดอ ช่วงุมมาตเลืตักลืมมนหลอกที่ใจปลนี่คืออาเวดาอาตซีเฟอร์ี่นอาปากบ้าอือเกลเซอร์ทอด้าตะกูประโยชน์ตาคือเธอตะาลนใหญ่นี่โอเคปาพลาดดูิงาตีโพตโกโฟตีนะพลาเทย์ล้อกตาร